สวย พร้อม
ตั้งครับตั้งตั้งมือเรานิดนึง
เดียวค่ะโอเคหนึ่งสอง
พี่ปอครับ อ่าขอบกล้องนี้ครับกล้องนี้นะครับ ครับผมครับหนึ่งสองลุกนะครับหนึ่งสอง นี่ครับหนึ่งสองครับ
อ่ะปอแต้วจ๋านิดเดียวจ้า
ไปพักก่อนนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วมาพูดกันเลยนะครับ เก้าดอกครับ
วางดอกไม้ค่ะ
จะออกมางานไหนต่อ ไม่มีแล้ว มันเป็นสับปะรดแล้ว ทำเป็นทุกอย่างไม่เป็นอย่างเดียวคือสับปะรด
น้องทั้งพี่ทั้งแก่ทั้งเด็กนะคะคนที่บางคนก็ไม่เห็นหน้า ผมก็เห็นมาแล้วยี่สิบปี มันก็ยังอยู่ยังไม่ตาย บางคนเพิ่งมาใหม่ ก็ยังอยู่ไปนานๆให้นักแสดงรักนักแสดงหลงอย่าด่าเขามาก
เรื่องนี้ชื่อเรื่องภูผากับแพรไหมครับ
ภูผาแพรไหมค่ะ
รับบทอะไรคะ
จาก
ไม่ใช่ถามชื่อเรื่อง
รับบทภูผาและแพรไหม
แรงอ่ะแรงไม่สัมภาษณ์ละแรงแรงแรง
ใช่อะค่ะ
ดาวกระจายแรง
<laughs>
ในเรื่องรับบทเป็น
ในเมื่อระบบเป็นภูผาครับเป็นอดีตนายตำรวจนะครับผมส่วนแพรไหมเป็น
ค่ะเป็นนักเรียนนอกค่ะ แล้วก็กลับมาก็ได้มีโอกาสมาบังเอิญรู้จักเนาะกับภูผา
ปะปะกัน
แล้วก็มีเกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
ครับผม
เห็นว่าต้องเป็นบอดี้การ์ดคอยดูแลน้องแต้วด้วยในเรื่อง
ด้วยเหตุผลด้วยความจำเป็นนะครับได้เป็นบริการคือผมจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นภูผาแพรไหมคนอาจจะฟังชื่อละครนี้อาจจะเป็นแบบเป็นโรแมนติกหรือเปล่าเป็นพีเรียดหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละคร
พีเรียดหรือเปล่า
แอคชั่นค่อนข้างจะเยอะครับผมครับ
ใช่ค่ะ
กุ๊กกิ๊กด้วยและแอคชั่นด้วยครับ คือพี่ไก่ก็เจ้าของฉายาอลังการงานสร้างอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เคยไม่เคยเห็นพี่ไก่ทำบู๊สักที ครั้งนี้พี่ไก่ไปมาทำบู๊เราก็เลยบอกเอ้ยพี่ไก่จะบู๊อลังการขนาดไหน
เรียกเป็นบูกุ๊กกิ๊กได้ไหมคะ
บู๊กุ๊กกิ๊กเหรอเฮ้ยเป็นหนังเป็นละครแนวใหม่ ละครแนวบู๊กุ๊กกิ๊กครับ
แล้ววันนี้ต้องบู๊ความฟิตพี่ปอเป็นไงบ้าง
โอ้ยสบายมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้พี่ไก่เขาบอกว่าเขาจะเอาคิวบูให้ให้สุดๆไปเลย เพราะว่าเขาได้ไปทาบทามร่วมกับคิวบูกิติมศักดิ์มาแล้วครับ แต่ก็ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ
เรื่องการวิ่งการฟิตอะไรได้เตรียตัวก่อนหน้านี้นานไหม
โอ้ยสบายมาก มีไปซ้อมทุกวันครับ
ซ้อมอะไร
ซ้อมทุกทุกทุกอาทิตย์ครับซ้อมต้องมีซ้อมคิวบูครับผม
อายุไม่มีปัญหาในการคิวบูใช่ไหมคะ
ก็อายุปีนี้ก็จะเข้าไปจะเพศแล้วครับไม่ต้องกระจายอีกแล้วอ่ะแรงคนนี้แรงจริง
ต้องมียิง
คุณนิดครับแรงมากนะครับ
เป็นบู๊แบบไหนคะบู๊เตะต่อยหรือว่ายิงปืนอะไร
คือมีทุกอย่างนะครับคือคนนี้จะชอบไปสร้างเรื่อง
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องตามไปแก้ปัญหาให้ครับ
ทีนี้น้องแต้วเป็นเจ้าของร้านผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกจะเป็นยังไงจะหวานเหมือนที่เราเคยเคยเห็นหรือเปล่า
ไม่หวานค่ะ ก็อย่างที่เห็นวันนี้แบบว่า costume และหน้าผมก็ค่อนข้างเปรี้ยวนิดนึงข้างหลังนี้อ่า
หันนิดเดียวค่ะน้องต้องหันข้างหลังค่ะ
อ๋อหันนิดโอเคไหมคะ
แรง
ก็แอบแรงๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบด้วยความที่เป็นนักเรียนจบมาจากเมืองนอกก็ต้องมีความมั่นใจอะไร
เรียกว่าฉีก character ไปเยอะไหมคะจากเดิม
ก็ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
แล้วของแต้วเองต้องไปบู๊อะไรกับเขาด้วยไหมคะ
มีค่ะมีบ้างค่ะ
เราถนัดบทสาวเปรี้ยวไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับถนัดนะคะ แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีอะค่ะ
ขัดแย้งจากชีวิตจริงไหมคะ
จริง ๆ แล้วตัวตัวแพรไหมก็ไม่ได้ถึงกับเปรี้ยวแบบว่าแซบอะไรขนาดนั้น
ไม่เปรี้ยวเท่าดาวกระจายนะ
เอออะไรอย่างงี้ใช่
อันนี้มันก็ก็นิดนึงนะคะ
กิ๊กนี่กุ๊กกิ๊กกันขนาดไหนคะฉากกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
กี่ขนาดไหนคะ
คือตอนนี้คุกขนาดไหนผมยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าพูดเอาจริงๆเพราะว่าบทยังยังไม่ได้อ่าน
ยังไม่เรียบร้อย
ครับผมก็คือตอนนี้เราได้เราได้เราได้ความบู๊ก่อน ส่วนความกุ๊กกิ๊กเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะครับ คือเราแน่นอนเราไม่ชอบกัน
ใช่
มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องไปทำแต่ว่ามันจะกุ๊กกิ๊กได้ขนาดไหนต้องรอติดตามชมดู
ร่วมงานกันครั้งที่ไหน
สอง
ครั้งที่สองครับผม
เรื่องแรกเรื่อง
หัวใจสองภาคค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะความสนิทสนม
ก็ค่อนข้างสนิทเนาะ
ก็สนิทใช่ครับก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาในการทำงานครับ
ค่ะ
นี่นี่อะเดิมทีนางร้ายจะต้องเป็นเบนซ์พรชิตา
อือฮึ
พอเปลี่ยนมาเป็นพี่จอยปอว่าไงคะ
ผมไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าเดิมทีเป็นใคร
อ่า
ครับผมก็มาเพิ่งมาทราบวันนี้แหละครับว่ามีใครเล่นบ้างครับ
แล้วแต้วล่ะ
ก็เป็นพี่จอยดีค่ะ เพราะว่าแต้วไม่เคยร่วมงานกับพี่จอยด้วย ใช่เป็นครั้งแรกก็ติดตามผลงานพี่จอยมาก็ก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่มาเล่นกับพี่จอย
เออไม่ว่าจะเป็นใครก็โอเคหมด
ใช่ค่ะ
แต่กับพี่จอยอาจดีใจหน่อยเพราะว่าอยากได้ร่วมงาน
อยากได้อยากได้อยากได้อยากร่วมงานค่ะ
โทษนะผม
คิวถ่ายอะไรยังไงออกแล้วยังเขาจะเปิดกล้อง อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเดือนหน้านะคะค่ะ
เดือนหน้าครับผม คงจะพร้อมทุกๆอย่างเดือนหน้าครับ
อืมต้องไปปักหลักถ่ายต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่หรือว่ายังไง
อือฮึ คือในเรื่องต่างๆคืออยู่ที่เชียงใหม่ครับผมส่วนใหญ่จะเกิดที่เชียงใหม่ก็คงต้องไปไปที่เชียงใหม่กันแหละครับว่าก็จะจะหาวิวสวยๆมาฝากครับผม
ใช่ ค่ะ
นี่
อือฮึ
เรื่องนี้เป็นหนุ่มแบบว่าเป็นหนุ่มนายตำรวจอะไรอย่างนี้ดูแบบทันสมัยขึ้นโอเคไหมคะ
<laughs> ก็ดีครับ
ถ้าต้องไหนคือ
แรงเนาะเกลียดตอบคำถามดาวกระจายจังเลย <laughs> แรง
ไม่ก็แบบว่าเออที่ว่ามารับเป็นหนุ่มแบบว่าในเมืองบ้างอะไรอย่างนี้ไง
<laughs> อ๋อ ครับผมก็เป็นก็เป็นอีก character หนึ่งครับผมก็ก็ดีก็ดีครับได้ใส่สูทบ้างครับ
อ่า เออ เออใช่ไง
<laughs> ครับผม
เออใส่สูทบ้างชอบไหม
อือฮึอือฮึ ก็ชอบครับ
เออ
ดูดูดูเท่ดีชอบชอบไม่รู้ใครจะว่าเท่ไม่เท่แต่ผมว่าของผมเท่ผมก็โอเค
เออ เอออยากเล่นบทอย่างนี้บ่อยๆเหมือนกัน
<laughs> ครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ ก็อยากเพราะว่ามันเป็น มันมีบู๊ด้วยครับ
อืม
บู๊แบบอย่างนี้ก็เท่ดีนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมอือฮึ
เอออยากที่บ้างอะไรบ้าง
ฝากบูกุ๊กกิ๊ก
บุ๊กกุ๊กกิ๊ก
แต่ละครบู๊กุ๊กกิ๊กของเราด้วยนะครับ
ละละครแนวบูกุ๊กกิ๊ก
เออ
ไม่สิต้องบูอลังกา
อ่
บูอลังการกุ๊ก
ร
า
กิ๊ก
เออ
บู๊กุ๊กกิ๊กอลังการนะครับผมภูผาแพรไหมครับ
เออ นี
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
่ ขอทำถึงเรื่องชุดน้องแต้วนิดนึงว่าชุดนี้จะต้องเลิศ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ทุก เออโอเคนะเออจัดแน่น
จะแน่นจัดแน่นอย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องหรือ
ถามถาม
ทุกฉากทุกซีน
เปล่า
ถามเขาสิเนี่ยเขามาแล้วเนี่ยคนเนี้ย
ไหม
เออเนี่ย
คนเนี้ยคน
เออ
อ๋อ
เนี้ย
เขาถามว่าชุด
นี่ไงนี่
ไปเปลี่ยนชุดแล้ว ชุดจะจัดแน่นทุกทุก
เออ
พี่ไก่ขาเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
เออเออ
เออ
พี่ไก่จะร่วมด้วยก็ได้ค่ะ
แน่นกว่านี้ มาร่วม
จัดแน่นอย่างนี้ทั้งเรื่องไหมคะ
จัดแน่นทุกชุดไหมคะ
เอ่อตามสไตล์วรายุทธนะคะ
ค่ะ
ค่ะแน่นเป็นคนๆค่ะเป็นฉากๆ
เขาบอกว่าจะเป็นบูอลังการยังไง
นาง บุลังการ
อ่าบูอลังการนี้ค่ะต้องถามคุณฉัตรชัย
พี่ไก่
อ้าวผม
ค่ะ
เพราะว่า
ไปแถลงแล้ว
ยกให้คุณฉัตรชัยทำตรงนี้แล้วก็วันนั้นคุณฉัตรชัยก็ไปซื้อปืนให้คุณปอเอง
ค่ะ อ่า
นะคะแล้วก็ซื้อให้พี่บอยมาเรียบร้อย
เป็นผู้ดูแลคิวบูกิติมศักดิ์
มาจาก
แน่นอนค่ะเพราะตอนแรกทำบูเป็นพี่เป็นคนทำบูไม่เป็นพี่ไม่รู้ไม่รู้จักปืนไม่รู้จักอะไรเลย
อ๋อ อืม
ก็ต้องอาศัยน้องมาช่วยแล้วน้องเขาบูเก่งอยู่แล้วแล้วเขาเจ้าคิดอยู่แล้ว
อ่า
ก็ถามคุณปอเอาก็แล้วกัน
ครับ
ครั้งแรกเลยไหมคะพี่ไก่ที่แบบว่า
นี่
ทำบูด้วย
มาจับบูเต็มๆอย่างเงี้ย
ครั้งแรกค่ะ
หนักใจไหมครับ
ไม่หนักใจมั่นใจพี่ปอว่าทำได้
เออ
แต่ยังไม่ทิ้งความอลังการแน่นอน
การค่ะ
มันต้องบู๊แบบวรายุทธแหละกับฉัตรชัยบวกกันอาจจะดูซิจะแบบไหน
ต้องทำการบ้าน
อ่า เคยเห็นกระโปรงนี้แล้วตีลังกาเตะไหมล่ะอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า ต้องทำการบ้านเยอะไหมคะต้องทำการบ้านเยอะไหมคะ
แต้ว บู๊ไหมให้พี่นกทำพี่ไม่ทำ
พี่ไม่ทำ
แต้วเครียดไหมคะตีลังกาชุดนี้
ตีลังกาชุดนี้
ไม่เครียดค่ะ
อ่า
สู้เต็มที่
เต็มที่แน่นอน
เน
แล้วชุด
อ่ามา
าะ
ของนางเอกนี่ต้องจัดแน่นยังไงบ้าง
อ่ามัน
พูด
พี่พี่ไก่
ก็มีนิดนึง
ผ้า เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออผ้าเพิ่ม
มันก็ในเรื่องนางเอกเขาชื่อแพรไหมเป็นเจ้าของร้านผ้าไหมใช่ไหมคะมันก็ต้องมีผ้าไหมมาบวกอยู่แล้ว
อืม
อืม
ในความเป็นไทยของ
เป็นงบ
ทุนร้อย
เรา
งบส่วนใหญ่
ล้านไหมคะ
งบเท่าไหร่ไม่ว่าค่ะสวยไว้ก่อนชิบหายไม่ว่าอย่าว่ากัน
งบส่วนใหญ่ของละครเลยหรือเปล่าคะชุดนางเอกเนี่ย
ใหญ่คอย
ก็ก็นิดหน่อยอะค่ะ
อืม
ถ่ายไปแล้วนะครับ fitting ไปแล้วไม่สวยกูทิ้งเอาใหม่ค่ะ
เออ
ถามเจ้าดูถามเจ้าดู
ใช่ถูกค่ะจริง
ไม่ fitting วันนั้นนี่ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะค่ะขอให้สวยไว้ก่อน
เอ อขอให้สวยไว้ก่อน
โธ่
พี่พี่ไก่ทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์หลังจากนี้จะมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์อีกไหม
นี่
ก็มีมีหามีก็มีเรื่อยๆมียังไม่บอกแล้วกันเนาะเอาเรื่องเดียวทีละเรื่องไปเปลี่ยนชุดก่อนปะเดี๋ยวจะดูเก๋กันนี่อีก
เออ นี่
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ได้โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ